นะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน Game Minecraft เหมือนเดิมนะครับ part ที่ 2 แล้วนะครับผมก็เข้ามาสู่ใน part ที่ 2 แล้วก็ยังไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม แล้วต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ใน part ที่แล้วมันก็ยังไม่โตเลยท่านผู้ชม คือมันจะโตให้ผมหรือเปล่าเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยท่านผู้ชมเอ้ยถ้ามันไม่โตเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมก็ค่อยที่จะไปหาเป็นพวกแบบว่า ที่ตัดขนแกะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาขุดเอาแบบพวกต้นไม้นี้ก็ได้แล้วก็ไปตกแต่งเอาก็ได้นะท่านผู้ชมนะ โอเคไม่เป็นไรนะโอเคมาเดี๋ยวผมวันนี้ผมมีอะไรจะมานำเสนอฮะท่านผู้ชมคือผมไปลง mod ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม mod ที่ผมลงมานะ ผมจะเอาเท่าที่ผมจำได้แล้วกันนะ <laughs> คือผมลงเยอะมากท่านผู้ชมอย่างแรกเลยเนี่ยที่ผม คือที่ชอบที่สุดเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะโอเคกันในการตัดต้นไม้นะใช่ฮะใช่เหมือนที่ท่านผู้ชมคิดเลยฮะแต่ว่ามันจะพิเศษกว่านั้นฮะดูนะฮะ โอเคเมื่อเราตัดมาเสร็จปุ๊บนี่เว้ยท่านผู้ชมคือมันแตกเป็นเสี่ยงๆอ่ะท่านผู้ชมดูแล้วก็แบบพวกต้นไม้ใบไม้อะไรเนี่ยมันก็ตกลงมาเลยนะ ดูแล้วก็จะเห็นได้อีกอย่างหนึ่งคือเลยสังเกตได้ตั้งแต่ผมเปิดเกมมาเลยนะก็คือ map minimap ฮะ minimap ผมก็ได้ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมนะดีดีดีฮะมันลดเวลาในการตัดต้นไม้เราไปเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็ง่ายด้วยนะ เห็นไหมเนี่ยคือมันดูเห็นไหมเห็นไหม คือเวลามันตกลงมาท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยมันเป็นอะไรที่สวยมากท่านผู้ชมผมชอบมากที่สุดเลย mod ตัวนี้ฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัดอีกต้นหนึ่งก็ได้นะโอเคนี่ดูฮะมันก็จะค่อยๆตกลงมาดูดิโอ้โหแบบแจ๋วอ่ะท่านผู้ชม ในพวกที่มันไม่ตกลงมาน่าจะเป็นตรงที่มันมีไม้อยู่หรือเปล่า พวกนี้น่าจะมีไม้อยู่ฮะ โอเคในพวกนี้ก็ไม่น่าจะมีมันก็จะค่อยๆตกลงมานะท่านผู้ชมนะนี่ฮะดูในสิ่งที่เราได้นะดู คือแบบมันสะดวกสบายมากเลยท่านผู้ชมแล้วก็ผมก็ลงเป็น resource pack เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมผมลืมอะ <laughs> ไอ้ชิบหายเวรละผมลืมฮะถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็นั่นแหละฮะ แล้วก็การที่เราฆ่าวัวไม่แบบจำพวกแบบเป็นไม่ใช่เป็นวัวอย่างเดียวนะทุกตัวเลยที่เราฆ่าเนี่ยคือมันจะมีแอนิเมชันการตายด้วยนะท่านผู้ชมนะดูนะ ดู นี่เห็นไหมนี่แอนิเมชันการตายมันจะสมจริงขึ้นฮะ แล้วก็มันจะแบบเวลาเราทิ้งของใช่ไหมเนี่ยทิ้งของมันจะวางแบบนี้เลยนะมันจะแบบไม่ลอยแบบเหมือนที่ เราเคย นี่นะนี่มันจะวางไว้แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนี่เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากฮะ โอเคแล้วอะไรอีกเดี๋ยวเท่าที่ผมจำได้นะแล้วก็เท่าที่ผมจำได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือผมได้ลงอันนั้นด้วยนะมันจะเป็นตัวที่แบบเป็นผีอ่ะท่านผู้ชมที่มันจะแบบเป็นตาสีขาวๆอ่ะที่มันเป็นตัวแบบตัวสตีฟเลยแต่เป็นตาสีขาวๆอ่ะอันนั้นผมลงด้วยนะแต่ว่าที่ผมลงมาแต่ผมยังไม่เคยเจอเลยไม่รู้ว่ามันเป็นตัวยังไงนะ <laughs> แล้วมันจะต้องเจอในตอนไหนอะไรยังไงนี่ยังไม่รู้นะท่านผู้ชม โอเคมาก็จะมีประมาณนี้เท่าที่ผมจำได้ก็อาจจะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะท่านผู้ชมนะโอเคมา เดี๋ยวผมเห็นในคอมเมนต์บอกว่าผมสามารถวางพวกเอาอาหารมาวางไว้แบบให้มันเผาตรงนี้ได้ใช่ไหมเห็นไหมมันวางได้ฮะแต่ผมลืม ผมลืมฮะผมลืม โอเค มาต่อไปเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมนะผมก็ได้ทำการลง map minimap มาใช่ไหมในการกด M มันก็จะเห็นเป็นพวก minimap นะท่านผู้ชมนะ แล้วผมคืออีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมเห็นนะท่านผู้ชมนี่คือตรงนี้เลยฮะนี่ฮะคือหมู่บ้านนะท่านผู้ชมเป็นอะไรที่ดีมากเลย คือเอาง่ายๆคือ ดูใน map เนี่ยเราคิดว่ามันอาจจะไกลใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ไกลเลยนะมันอยู่ฝั่งนี้ท่านผู้ชมเนี่ยเราเดินมาตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะ โอ้โหแม่งกูเตะเหมือนลูกบอลเลยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยกูเตะเหมือนลูกบอลเลยเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างล่างนี่เลยท่านผู้ชมนี่มันอยู่ใกล้มากเดี๋ยวแป๊บนึงถ้าผมจำไม่ผิดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือผมลงเป็นอะไรนะมันเป็น mod หมู่บ้านใช่ไหมเป็น mod หมู่บ้านที่มันจะแบบมีรายละเอียดเยอะด้วยใช่ไหมวะเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูใน part นี้เลยนะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยแต่ว่าให้มันตอนเช้าเอาเช้าก่อนนะตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดละนี่ข้างล่างเนี่ยผมจะเข้าไปสำรวจด้วยนะ โอเคแล้วก็ข้อดีของ minimap นะท่านผู้ชมนะเท่าที่ผมสังเกตมาเลยนะเวลาเราจะหลงทางเนี่ยคือเราจะไม่หลงแล้วนะ แล้วเพราะว่ามันจะมีแบบว่ามันจะเป็นจุดรอยเท้าที่เราเดินมาด้วยนะตรงนี้เห็นไหมเป็นแดงๆเนี่ยแล้วเราสามารถ mark ได้ด้วยนะว่าเราลืมเราอยู่จุดไหนอะไรแบบนี้นะนี่มันสามารถบอกได้เลยว่าเนี่ย x y อะไรอยู่แถวไหนคือเราสามารถ mark ได้เลยนะ โอเคเนี่ยผมได้เล่นนอกรอบก็ได้ไปหาเหล็กมาเท่าที่มีนะมันก็มีไม่เยอะหรอกฮะเพราะว่าผมหาอยู่แถวๆข้างบนนี่แหละเนี่ยพวกเหมืองลงไปข้างล่างเนี่ยมันไม่ลึกนะท่านผู้ชมผมลองลงไปแล้วมันไม่ลึกมันก็แบบพอมีเหล็กให้เราอยู่หรอกมีกี่ก้อน8ก้อนเองอะ <laughs> คือมันน้อยมากท่านผู้ชม เกือบ10ก้อนได้มั้งเท่าที่จำไม่ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณเกือบ10ก้อนได้อะเพราะว่าผมสามารถครับพวกนี้ได้อันนี้6ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่2 3 4 5อันนี้5 6 7 8 8 5 8ที่ครับพวกนี้ได้นะแต่ผมเผลอแบบ ลืมอ่ะผมน่าจะคราฟเป็นที่แบบเอาไว้ขุดพวกเนี่ยผมว่าจะมาตกแต่งอันนี้เพื่อที่จะให้ทำเป็นบ้านนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่ามันมีอะไรพอที่จะให้เราสามารถโดได้นะไม่ใช่เนื้อใหม่หรือยังวะเนี่ย อ๋อถ้ามันเสร็จแล้วมันจะอันนี้ให้เลยนี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงมึงมาจากไหนน้องโอ้โหมึงถือพลั่วด้วยเหรอโอ้โหนี่ไงนี่แอนิเมชันการตายฮะ โอ้โหดูดิ <laughs> กูเตะมึงได้เลยนะเนี่ยซอมบี้ <laughs> ไอ้ชิบหายหายไปแล้วฮะอีกอย่างนึงนี่ผมได้ลง mod อันนี้มาด้วยเนี่ยการเป็นมุมมองบุคคลที่1ไม่ใช่บุคคลที่3ดิคือเวลาเรามองใช่ไหมแบบ Minecraft ปกติเนี่ยคือเรา จะแบบควบคุมการอันนี้ไม่ได้นะนี่คือผมสามารถมองซ้ายมองขวาได้เลยแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นแบบที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยคือมันจะหันไปพร้อมกันเลยนะแต่อันนี้มันไม่หันนะเราสามารถดูข้างหลังข้างๆข้างหน้าข้างบนหัวแบบ อันนี้เลยได้เลยดีๆเลยนะทุกคนนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไม่พูดมากเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะก็พูดมาเนี่ยก็6นาทีแล้ว <laughs> ไอชิบหายผมว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นรางรถไฟมาทำรางรถไฟแบบทำรางรถไฟเพื่อที่ให้มันแบบว่า เขาอยากการเดินทางที่ง่ายขึ้นนะท่านผู้ชมไม่งั้นก็อาจจะไม่ทำอาจจะขี่ม้าก็ได้เพราะว่ามันเป็นทางขึ้นที่แบบม้าน่าจะกระโดดขึ้นได้อยู่มั้งคิดว่านะ ดูนะว่าแถวหมู่บ้านเนี่ยมีอะไรให้เราสามารถโดได้นะท่านผู้ชมนะเป็นไปได้เนี่ยผมก็จะพยายามที่จะ กักขังน้ำไว้ข้างบนนะแล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไว้ข้างบนให้มันเยอะๆนะเพื่อที่จะทำอะไรมันถึงจะได้ง่ายฮะเราถึงจะไม่ได้ลงมาให้มันเสียเวลานะแล้วก็พวกแกะพวกวัวเนี่ยผมก็จะลากคอมันขึ้นไปข้างบนตอนนอกรอบเอาแล้วกันนะเพราะว่ามันยากฮะ <laughs> โอเคมาไหนข้างหมู่บ้านนี้มีฟาร์มหรือเปล่าผมอยากจะดูว่ามันมีฟาร์มอะไรที่ให้ผมสามารถโดได้ไหม ดูเหมือนว่าจะไม่มีฟาร์มหรือเปล่าวะหมู่บ้านหลังนี้ทำไมกระจอกจังวะ เนี่ยดูเหมือนจะไม่มีนะแต่ว่าตรงนั้นน่าจะเป็นถ้ำใหญ่เลยแต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตโดนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะนี่โอ้โหดูดิอันนี้ไม่ชัวร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ้ยอันนี้มัน เฮ้ยมันพังหมดเลยนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งพังหมดเลยแล้วถ้าเกิดกูสร้างบ้านแบบไม่มีขาตั้งแล้วกูถ้าเกิดกูเผลอไปทุบอันไหนอันหนึ่งมันจะไม่พังหมดหรอวะ <laughs> ชิบหายแล้ว เวรอะไรละไม่เป็นไรฮะเราก็พยายามระวังเอาแล้วกันโอเคข้างในนี้มีของหรือเปล่าไม่มีฮะมีแต่เตียงนอนโง่ๆ2เตียงนะเฮ้ยเดี๋ยวเอาดีหมู่บ้านนี้ไม่มีพวกฟาร์มพวกอะไรเหรอเฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยมึงจะไม่มี farmer เลยเหรอวะ ดูเหมือนว่าข้างในนี้ก็มีเป็นโต๊ะทำแผนที่นะท่านผู้ชมโอเคเก็บมาฮะ แล้วทำไมกูไม่ใช้ขวานวะไอชิบหายไม่เป็นไรโอเคนี่มีอาหารโอเคแล้วก็มีกระดาษเปล่า paper นะก็เอามาเหมือนกันฮะ โอเคแล้วก็เหมือนจะมีบ้านอยู่ข้างบนด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมอยากจะรู้ว่าทำไมหมู่บ้านตัวนี้มันไม่มีพวกฟาร์มวะท่านผู้ชมเฮ้ยแปลกว่ะหรือว่ามันปกติอยู่แล้ววะน่าจะปกติแหละมั้งแต่ผมไม่เคยเห็นเองอะเพราะว่า ส่วนปกติอะเพราะว่าผมก็โอ้โหแม่งเยอะเยอะเกินเอ้ยนี่ไงมันฝรั่งโอเคไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเราก็มีมันฝรั่งละ <laughs> โอเคเราได้สมุดมานะฮะโอเค แล้วก็ทำไมในแผนที่กูอ๋อนั่นไงมันขึ้นเป็นปกติละโอเคอย่าว่ามันไม่มีฟาร์มนะเว้ยเอาดีดูเหมือนว่าหมู่บ้านนี้มันจะไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะท่านผู้ชม <laughs> โอเคโอ้โหมีแต่อันนี้ท่านผู้ชมโอเคอันนี้ก็ไม่เอาแล้วครับปล่อยมันไว้นี่แหละ โอเค ป่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนั่นดีกว่าว่า มันจะมีอะไรให้เราหรือเปล่า โอเคหลังจากที่เราสำรวจหมู่บ้านเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปไอ้นี่นะไปตัดไม้เว้ยไปหาพวกไม้โอ๊กไม้ birch นะเพราะว่าเรามี mod ที่แบบสามารถ ขุดนั่นขุดนี่ได้ง่ายแล้วท่านผู้ชมดูดิเห็นไหมมัน บางทีก็ตกใจนะบางทีแบบโอ้โหรายละเอียดมึงแบบมันดีมากนะท่านผู้ชม <laughs> โอเคขึ้นมาข้างบนฮะโอ้โหแล้วบ้านมึงคือแบบโอ้ คือมึงอยู่สูงเกินอ่ะมันก็ไม่แปลกกับบ้านผมหรอกครับบ้านผมก็อยู่สูงฮะโอเค ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่มีบ้านข้างบนฮะโอ้โหหิวแป๊บนึงหิวหิวหิวเฮ้ยมันไม่มีฟาร์มจริงดิท่านผู้ชม เอาดีไม่อยากจะเชื่อ เป็นไปได้ไง หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ไม่มีฟาร์ม ว้าวเฮ้ยแปลกดีว่ะแล้วบ้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันฮะ ดูข้างล่างนั้นก็ กูโดดลงไปกูน่าจะตายอ่ะ <laughs> จริงกระโดดไปตายแน่นอนนะเดี๋ยวผมขอแวะโดอันนี้มันมาก่อนแล้วกันนะจะไปติดไว้อยู่บ้านนะ แล้วอันนี้ล่ะได้มาหรือยังอ๋อได้มาแล้วบอกว่ามันเป็น มันอันนี้นะมันมีความสูงจริงนิดนึงโอเคไม่เป็นไร ในนี้เหมือนจะเป็นมีบล็อกอันนี้ด้วยฮะเก็บไปด้วยฮะเก็บไปด้วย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 ให้มันแบบปลดล็อก achievement ไง ไอ้เชี่ยบ้านพังเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นน้อง <laughs> เดี๋ยวทับคอกูตายอีกไอ้ชิบหายเฮ้ยเหมือนแบบ mod นี่มันทำให้เราระวังขึ้นนะท่านผู้ชมเวลาเราจะขุดอะไรแบบเนี้ย โอเคในนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ หมู่บ้านนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ โอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราลองดู map ดูดิมันพอมีอะไรแบบให้เราสามารถไปสำรวจได้ไหม คือเราสามารถเปิด map ได้เรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมนะ มันอาจจะมีหมู่บ้านอีกก็ได้อาจจะอยู่แถวนี้ไม่ก็แถวนี้ สักที่อ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอเอา sugar cane ก่อนแล้วกันนะอันนี้ก็ตอนแรกว่าจะทิ้งมันไม่ออกให้ก็ไม่ทิ้งก็แล้วกัน โอเคเก็บมาฮะ ได้มา4ชิ้น โอเคได้มาประมาณนี้ก็พอ โอเค ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันผมว่าถ้าเกิดบ้านในชีวิตจริงที่แบบอยู่บนเขาอะไรแบบนี้ผมว่าผมไม่น่าไหววะผมว่าผมตายแน่นอนโอ้โหเชี่ยแม่งต้องมากระโดดขึ้นอะไรแบบนี้โอ้โหดูดึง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 อยู่เนี่ย <laughs> ไหนแมปเปิดได้สักเท่าไหร่ละ เปิดได้อยู่แค่ประมาณนี้นะ โอเคผมลืมบอกว่าที่มันเป็นจุดแบบเนี้ยมันก็เป็นของนะท่านผู้ชมไม่แน่อาจจะเป็นแบบพวก creeper ซอมบี้อะไรแบบนี้ก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงกูขออนุญาตขึ้นบ้านก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอ้โหใช้เวลาขึ้นก็กว่าจะไปถึงเนี่ยก็เผลอๆมืดแล้วมั้งเนี่ยผมดูทรงแล้วเนี่ย โอเคขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาของที่ ในอันนี้เราไปเก็บก่อนแล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็นจำพวกไม้นะท่านผู้ชมนะผมก็ได้ทำการคัดแยกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาเผาเนื้อ เผาเป็นเนื้อ นี่เผาไปฮะโอเค แล้วก็พวกนี้ก็จะวางไว้เป็นรวมๆไปก่อนนะพวกนี้เพราะว่าเรายังไม่มีอันนี้เลยอันนี้มันเป็นอะไรวะอ๋อน่าจะเป็นเตาที่เอาไว้ เนี่ยที่มันเป็นแบบว่าเอาไว้ทำเหล็กทำอะไรแบบเนี้ย โอเคแล้วก็ต่อไปนี่มันเป็นกล่องรวมเนาะกล่องรวมเราก็จะใส่พวกจำพวกแบบนี้เข้าไปเลย จะไม่สนนะว่ามันจะเป็นของอะไรนะโอเคก็มีกระดิ่งใช่ไหมกระดิ่งของเราก็ติดไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค อ้าวทำไมกูตีไม่ได้วะ <laughs> ช่างแม่งแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะคิดว่า หลังจากตอนเช้าแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปหาต้นไม้โอ๊กกับไม้เบิร์ดนะท่านผู้ชม ในจุดที่เราเคยไปนะก็คือข้างล่างนั้นนั่นเองนะฮะ มีฟักทองด้วยแฮะใจหนึ่งผมก็อยากจะกระโดดลงไปเลยนะเพราะว่ามันถึงจะถึงเร็วฮะแต่ว่ามันจะถึงนรกก่อนนะดิ มันไม่ได้ถึงมันถึงพื้นแน่นอนฮะแต่มันจะตายเนี่ยไอ้ชิบหายผมเลือกบ้านที่อยู่ได้ที่แบบโคตรค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะผู้ชมผมก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมแบบมาอยู่สูงอะไรขนาดนี้ <laughs> ก็ยังงงกับตัวเองเหมือนกันนะโอเค โอเคอันนี้ก็โอ้โหเนื้อนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะฮะ โอเคเอามาไว้ตรงนี้เลยดีกว่ามันถึงจะเผาได้เร็วเนาะ โอเคไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมประมาณนี้เราก็รอเวลาฮะ รอเวลาให้มันตอนเช้า ให้ไม่ใช่ดิให้มันได้เวลานอนฮะ โอเค ต้องรีบนอนนะเพราะว่า creeper ซอมบี้แล้วก็ skeleton แถวนี้มันเยอะมากท่านผู้ชมโอเคเวลานี้นอนได้หรือยัง ไม่แน่ใจลองนอนดูโอเคนอนได้แล้วฮะแล้วเราก็จะมุ่งหน้าลงไปข้างล่างกันเลยนะท่านผู้ชมโอ้สูงมากท่านผู้ชมโดดลงไปเนี่ยผมว่า ไม่น่ารอดฮะอย่าว่าไม่น่าเลยฮะมันไม่รอดแน่นอนฮะ 100% แบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ โอ้ยดูแปลกๆฮะ ถ้ำเหมืองแถวนี้มันดูยังไงยังไงก็ไม่รู้ฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการตัดไม้กันเลยดีกว่าฮะยาวๆไปฮะคลิปนี้ นี่บอกเลยว่าให้ความสะดวกสบายในการตัดไม้มากฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่เก็บทีเดียวแล้วกันเนาะแต่ว่าของจะเต็มง่ายฮะเพราะว่ามัน มีทั้ง ใบไม้แล้วก็ไม้ด้วยนะมันก็จะเต็ม ง่ายไปนิดนึงเนาะไม่ใช่นิดนึงอะเต็มง่ายมากอะ <laughs> นี่เห็นไหมเรามีมอดตอนนี้เราไม่ต้องแบบมายืนตัดไม้แบบโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเสียเวลาไอ้ชิบหาย ผมคิดว่า mod ที่ผมลงเนี่ยเป็น mod ของตกแบบนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะมองยากนะผมว่าเพราะว่ามันไม่ลอยขึ้นไงท่านผู้ชม เห็นไหมนี่เราได้มาชุดหนึ่งละชุดหนึ่งอีก24อันนะโคตรเร็วฮะ จริงไม่ถึงนาทีอ่ะบอกเลยเนี่ยเราแค่แบบมาตัดไม้ไว้ฮะแล้วเราค่อยมา วิ่งมาเดินเก็บทีเดียวอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าแม่งมองทางไม่เห็นไว้เหี้ย <laughs> ไอ้ชิบหายแม่งมองทางไม่เห็น <laughs> โอ้พระเจ้าอะไรกันเนี่ย โอ้ตอนนี้ผมโดนต้นไม้ทับแล้วท่านผู้ชมไอ้เหี้ยแม่งกูมองไม่เห็นนะเหี้ยไอ้ชิบหาย <laughs> นี่เห็นไหมแป๊บเดียวฮะพื้นที่โล่งเลยต้นไม้ก็หายหมดแล้วแล้วก็เราได้อันนี้ด้วยนะแอปเปิลเนี่ย ได้แอปเปิลดีด้วยเอาไปกินนะเอาไปกินเอาไปกินเผื่อเอาไปทำแอปเปิลทองด้วยฮะ สุดยอดเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นที่ minimap ไหมฮะไอจุดแดงๆนั่นคือจุดของตกนะท่านผู้ชมนะ คือผมยังเก็บไม่หมดเลยฮะของตกที่นี้นี่คือมันจำพวกของตกทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นไม้หรือว่าเป็นของอะไรก็ตามนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บพวกไม้ตัวนี้ไปด้วยนะเอาไปปลูกไว้แถวบ้านเราฮะให้มันแบบดูแบบมีต้นไม้ซากุระแล้วก็มีแบบพวกต้นไม้โอ๊กไม้ birch อะไรแบบนี้ด้วยฮะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผู้ชมนะแจ๋วนะเดี๋ยวกูจะพูดเดี๋ยวทำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้จิ้มหายโอเค เห็นไหมโอ้โหดูดิไม้โอ๊กเราได้แบบ1 2 3 3ชุดแล้วอ่ะ3ชุดแล้วอ่ะเอาดีมันได้ดีมากท่านผู้ชมแจ๋วแจ๋วผมมีความสุขมากตอนนี้ที่แบบเฮียกูตัดไม้ได้แบบเร็วมากๆอ่ะ ดีกว่าที่กูต้องมานั่งทนทรมานเฮียแม่งกว่าจะได้แต่ละชุด <laughs> ไอ้ชิบหาย <laughs> จริงฮะจริงๆอันนี้จริงจากความในใจเลยฮะเฮ้ยตอนมันกระทบกับน้ำไอ้เฮียแม่งแบบสวย เดี๋ยวนะดูดิ นี่ เอ้ยอันนี้เพิ่งเห็นนะ <laughs> อันนี้เพิ่งเห็นจริงๆไอชิบหาย เอ้ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ฮะถ้าใครอยากได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ mod ให้นะถ้าเกิดผมหาเห็นอ้าวชิบหายละ <laughs> ทำไมพูดอย่างนั้นนะถ้าเกิดหาเห็นว่างั้นโหเวรละมันก็จะมีในส่วนที่ผมเก็บไปไม่หมดด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอ้ดูดิดูดิท่านผู้ชมดูดิโอ้โห ดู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 สวยมากไอ้เหี้ยเหมือนคลิปนี้กูมารีวิว mod นะไอ้ชิบหาย <laughs> จริงอารมณ์นั้นเลยท่านผู้ชมเหมือนอารมณ์แบบมารีวิว mod อะ โอเคเก็บไม้มาฮะ หมดหรือยังแถวนี้แล้วทำไมนี่มันไม่หล่นลงมาวะ ลงมาให้หมดดีวะโอเคเอ้ยตกน้ำตกน้ำตกน้ำโอเคประมาณนี้ เดี๋ยว ดูดูท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่มากฮะ ดูตอนมันกระทบกับน้ำนะ ดูฮะโอ้โหดู ดูกระทบไม่แรงนี่หว่าโอเคไม่เป็นไรฮะโอเคเก็บไม้มาเก็บไม้มาผมว่าอย่ามาตัดแถวๆขอบน้ำดีกว่าเพราะว่ามันจะไหลลงไปน้ำอ่ะผมขี้เกียจลงไปเก็บในน้ำอ่ะโอ้โหดีแดงเถือกเลยท่านผู้ชมดูที่ minimap อะไอ้เหี้ยแม่งแดงเถือกเลยไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้ชิบหายโอเคอันนี้ก็ยังทุบไม่หมดใช่ไหมแล้วคือมันกระตุกมันเป็น lag ๆด้วยนะท่านผู้ชมนะรายละเอียดมันดีมากท่านผู้ชม ไม่กระตุกไม่ lag ก็แปลกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โหดูฮะแป๊บเดียวฮะแถวนี้ก็โล่งไประดับหนึ่งเลยท่านผู้ชม <laughs> ผมก็ยังขุดไม่หมดเลยนะไม่ใช่ขุดดิตัดตัดนี่มาเดี๋ยวเรามาเอาต้น birch บ้างนะท่านผู้ชมเพราะว่า birch เราน้อยมากๆเลยฮะ นี่ต้น birch เราน้อย โอเคเก็บไปเก็บไป ไม่ใช่เก็บดิตัดไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาเดินไล่เก็บเอาแล้วกันนะ โอเค โอเคฮะตอนนี้ก็ได้มืดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือไม้เราก็เยอะพอสมควรแล้วผมว่าพอก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบ้านละเพราะว่าตอนนี้มันมืดฮะมันค่อนข้างที่จะอันตรายด้วย ระหว่างเดินทางเนี่ยมันก็มีพวกฝูงซอมบี้อะไรด้วยนะแล้วก็แถวบ้านแล้วด้วยไงผมว่าเราต้องควรที่จะรีบกลับด้วยแหละเดี๋ยวเอาอีกสักต้นหน่อยก็แล้วกันเห็นต้นนี้มัน ดูเป็นเงาๆฮะ <laughs> สองต้นนี้ด้วยฮะ ต้นนี้ก็เหมือนไม่มีแรงอะ <laughs> ใบมันก็ใกล้จะตายหมดแล้วโอเคเก็บมาเอ้ยฝนตก เวรละ มาตกอะไรตอนนี้เนี่ยเอ้ย skeleton skeleton โอ้โหแล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เวรตะไลละอ่ะขึ้นแม่งแบบนี้แหละฮะ <laughs> เดี๋ยวหาทางขึ้นหาทางขึ้นโอเค ขึ้นไปฮะ แล้วผมก็ลง resource pack อันนี้ด้วยนะเนี่ยเวลาฝนตกใช่ไหมมันจะได้ยินเสียงลมแบบเหมือนคลื่นนะท่านผู้ชม ฟังนะฟังนะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะนั่นแหละผมก็ลงเป็นเสียงคลื่นมาด้วยนะ มันจะให้อารมณ์ที่แบบว่าฝนฟ้าคะนองอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม แจ๋วมากฮะเจอ emerald ท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวกูขุดเลยแล้วกันนะ <laughs> เจอ emerald ด้วย เจอกี่ก้อนวะเดี๋ยวแป๊บนึง ทำไม น่าจะเจอก้อนเดียวนะ เอ้ยอย่างนี้ก็มีเหรอเจอ emerald ด้วยแจ๋วอ่ะแต่ก็ เอามาก็ไม่รู้กูจะไปใช้อะไรอ่ะ <laughs> มันก็ไม่รู้ว่าจะไปใช้อะไรเพราะนอกจากจะไปใช้กับพวก villager ใช่ไหมอะไรแบบนั้นมันถึงจะเอาไปใช้งานได้ โอ้ยกูจะถึงตอนไหนเนี่ย เดี๋ยว skele มันจะยิงผมตกอะชิบหายตกนี่กูตายเลยนะ <laughs> ของที่กูฟาร์มมาเนี่ยไปเลยนะเลเวลไปหมดเลยนะเนี่ยว้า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 ยไอ้น้องใจเย็นใจเย็นยังไงไฟฮะที่บ้านเราอยู่นั่นนั่นเองนะฮะ โอเค ไปไปไป ถึงบ้านแล้วไปโอ้โหโอ้โหเชี่ยแม่งเต็มโอ้โหเชี่ย ตาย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 เดี๋ยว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 กูตายกูตายหากูบอกเลยว่ากูน่าจะตายวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนเลยได้ไหมนอนเลยได้ไหมมันตามมาหรือเปล่าไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะกูนอนละ <laughs> นอนก่อนแล้วกันให้มันตอนเช้าฮะไม่งั้นกูตายแน่นอน โอ้พระเจ้าอันตรายมากฮะ เห็นไหมโอ้โหแล้วผมจะไปเล่นแบบ hardcore เนี่ยผมว่าผมไม่น่าไหววะ <laughs> โอ้โหดูดิข้างบนแม่งก็ ไม่ใช่น้อยเลยนะ โอเคมาเก็บมาฮะโอ้เราได้ฟาร์มไม้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็เป็นพวกอันนี้มาค่อนข้างที่นี่เราไม่ต้องไป craft มาเลยนะท่านผู้ชมเว้ยโอเคมาเดี๋ยวเรามาปลูกอันนี้กันเลยดีกว่าเนาะ มาปลูกแบบแจมๆมันไปให้ท่านผู้ชมให้มันแบบมีต้นไม้พอที่จะให้เราแบบว่า ฟาร์มฟาร์มเป็นผลผลิตให้เราหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราปลูกมา ปลูกแบบปะปนกันไปนะท่านผู้ชมนะโอ้โหสเกลมึงจะ ตามโอ้ยมึงจะตามจองล้างจองผลาญกูให้ได้เลยวะไอชิบหายเอ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมเอ้านี่ไงต้นไม้เกิดละ โอ้โหมึงกว่ามึงจะเกิดให้กูเนาะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโคตรนานไอ้ชิบหาย ไม่ใช่เลยฮะมันก็เป็นต้นไม้ที่แบบว่าอยู่ผสมรวมกันเนาะมันก็จะ อันนี้หน่อยผมก็ไปหาอันนี้มานะ เป็นกระดูกอะที่แบบเร่งผลผลิตอะผมก็ไปหามาเยอะนะโอ้ยเหี้ยแม่งใช้จนหมดยังไม่หายอะเอ้ยไม่ใช่ยังไม่หายยังไม่โตอะโอ้ยมึงหน้าทิ่มเลยเหรอ <laughs> โอเคนะครับนะผมก็สำหรับเกม Minecraft สำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะท่านผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเหมือนมารีวิว mod แล้วก็พามาดูหมู่บ้านแล้วก็ไปตัดไม้เนาะก็ประมาณว่ามารีวิว mod นั่นแหละฮะใน part นี้ก็ยังไม่มีอะไรมากเนาะ โอเคก็สำหรับใน part หน้าเนี่ยผมคิดว่าผมจะน่าจะสร้างบ้านแล้วแหละน่าจะเป็นบ้านตัวนี้แหละฮะก็ดูก่อนนะว่าจะตกแต่งอะไรมันอะไรยังไงนะอุ้ยนี่ไงตัวแล้วโอ้ต่อหน้าต่อตาเลย โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกครั้งนึงก็แล้วกันเนาะโอเคถ้าเกิดผมทุบอันนึงเนี่ยผมว่ามันน่าจะร่วงลงมา น่าจะหมดเลยมั้งเนี่ยคิดว่า โอเคเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปยุ่งมันกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงผมคิดว่าตอนแรกผมว่าจะเจาะดูนะเดี๋ยวผมจะลองเจาะดู โอ้เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย แม่งเจาะหมดมันหล่นลงมาหมดเลยนี่หว่าเวรอันตรายละ โอเคไม่เป็นไรเฮ้ยอ๋อมันหลุดมาด้วยโอเคก็ดีเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกครั้งนึงก็ได้ถ้าเกิดมันดูแบบว่า ถ้ามันเจาะแล้วมันหลุดลงมาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ได้สร้างเป็นบ้านต้นไม้แล้วแหละผมคิดว่าเพราะว่ามันก็จะหลุดอยู่แบบเนี้ยทำไงอะ <laughs> โอเคงั้นก็ทุบออกเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวใน part หน้าเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะว่าเราจะเอาเป็นบ้านยังไงเนาะ โอเคฮะไว้เจอกันใหม่นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมนะก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ